SLN Facts for Football วันนี้ขอเสนอ Graham Potter รุ่งโรจน์แดนไวกิ้ง รุ่งริ่งในลอนดอน ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ มีกุนซือชาวอังกฤษน้อยคนนัก ที่จะออกไปสร้างชื่อกับการคุมทีมในลีกต่างแดน ซึ่งตัวของ Graham Potter ถือเป็นหนึ่งในนั้น จากกุนซือ no name ที่ไปคุมทีมเล็ก และโดดเด่นถึงขั้นเอาชนะทีมใหญ่ในบอลยุโรปก่อนจะได้โอกาสกลับมาโชว์ผลงานที่ลีกบ้านเกิด แต่ต่อจากทีมเล็กในลีกรองสู่การขึ้นมารับงานทีมใหญ่ ทว่าล่าสุดเหมือนกุนซือนามสกุลพ่อมดจะแพ้ทางการคุมทีมในกรุงลอนดอนเพราะไม่ว่าจะไปทีมใดสุดท้ายเขาก็อยู่ได้ไม่ยืดยาว ย้อนกลับไปในปี 2011 สโมสรออสเตอร์ซุนทีมรากหญ้าที่อยู่ทางตอนเหนือของสวีเดนที่เพิ่งตกชั้นลงมาอย่างดิวิชั่น 4 แต่ตอนนั้นเจ้าของทีมออสเตอร์ซุนกลับมีความคิดวิสัยทัศน์ที่มองการไกลข้ามคันหวังพาทีมนี้ขึ้นไปยังลีกสูงสุดอย่างสวีเดนออลสเวนคานเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ซึ่งออสเตอร์ซุนก็ได้แต่งตั้ง Graham Potter ที่อายุเพิ่ง 36 ปี ให้เข้ามาคุมทีมในเดือนมกราคม 2011 นับเป็นการเลือกที่เสี่ยงไม่น้อยในการดึงโค้ชที่ประสบการณ์ยังไม่แน่นที่อยากจะให้เขาสร้างทีมหวังพาเลื่อนชั้นต่อเนื่อง ทว่ามันกลายเป็นความเสี่ยงที่คุ้มค่าเมื่อได้เห็นผลงานของ Graham Potter ปีแรกที่พอตเตอร์รับงานคุมออสเตอร์ซุนเขาสามารถพาทีมกลับขึ้นสู่ดิวิชั่น 3 ได้ทันทีด้วยการคว้าอันดับที่ 1 เท่านั้นยังไม่พอในปีต่อมา Graham Potter ก็ได้สร้างเซอร์ไพรส์ให้แฟนบอลแดนไวกิ้งเป็นรอบที่ 2 เพราะออสเตอร์ซุนจบฤดูกาลด้วยการคว้าแชมป์ดิวิชั่น 3 ไปครองและสิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นสู่ดิวิชั่น 2 หรือที่เรียกกันว่าซูเปอร์เอตตัน การเลื่อนชั้นติดต่อกัน 2 ปีซ้อนทำให้ผลงานของออสเตอร์ซุนเริ่มเป็นที่พูดถึงมากขึ้นในประเทศเริ่มมีแฟนบอลหลั่งไหลเข้ามาชมเกมและเอาใจช่วย ทว่าการลงเล่นในลีกสวีเดนซูเปอร์เอตตันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มองอีกมุมหนึ่งนี่คือโอกาสสำคัญในการให้ Graham Potter ได้ทดสอบฝีมือว่าเขาจะดีพอในการส่งออสเตอร์ซุนขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้หรือไม่ จากอันดับ 10 ในปีแรกที่อยู่ดิวิชั่น 2 Graham Potter ก็พาทีมอย่างออสเตอร์ซุนไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆในอีก 2 ปีถัดมาก่อนคว้าตั๋วเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกออสเวนคานทันทีในปี 2015 นับว่าเป้าหมายที่เจ้าของสโมสรปักหมุดเอาไว้มันได้กลายเป็นจริงแล้วภายในเวลาแค่ 5 ปีเท่านั้น หลังก้าวขึ้นมาบนลีกสูงสุดทีมอย่างออสเตอร์ซุนกลับไม่ได้เป็นทีมไม้ประดับอย่างที่หลายคนคิดก่อนอันดับอยู่ครึ่งบนของตารางทุกปีในช่วงที่พอตเตอร์คุมทีม ซึ่งช่วงเวลาร่างทองของพอตเตอร์กับออสเตอร์ซุนเกิดขึ้นในระหว่างปี 2017 ถึง 2018 เริ่มจากการที่ Graham Potter พาออสเตอร์ซุนทะลุเข้าไปถึงรอบชิงบอลถ้วยในสวีเดนอย่างสเปนสกาคู่เป็นซึ่งพวกเขาถล่มเอาชนะ IFK นอร์โคปิง 4-1 คว้าแชมป์รายการใหญ่ในประเทศได้เป็นสมัยแรกและทำให้ Graham Potter กุนซือของทีมยิ่งกลายเป็นโค้ชตัวเทพในสายตาแฟนบอลของออสเตอร์ซุนมากขึ้น แถมปีต่อมาเขาพาออสเตอร์ซุนได้สิทธิ์ไปเล่นบอลยุโรปถ้วยรองอย่างยูเอฟ่ายูโรปาลีกด้วย และไม่ใช่แค่เข้าร่วมแต่ออสเตอร์ซุนได้เข้าไปถึงรอบแบ่งกลุ่มก่อนจะคว้าอันดับที่ 2 ของกลุ่มด้วยเคียร์ทางซอย่าลูแห่งกับแพท่าเบลินตกรอบอย่างน่าเหลือเชื่อทัวร์ออสเตอร์ซุนต้องไปลงแข่งในรอบเพลย์ออฟน็อกเอาท์เจอของโคตรแข็งอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ตอนนั้นอาร์แซนเวนเกอร์บรมกุนซือชาวฝรั่งเศสยังคุมทีมอยู่ เกมแรกในการเจอกับอาร์เซนอลฝั่งของออสเตอร์ซุนอาจจะไม่สู้ดีนักเพราะพวกเขาแพ้คาบ้านให้กับปืนใหญ่ไปอย่างขาดลอย 0-3 ต่อมาพวกเขาต้องออกไปเยือนทางอาร์เซนอลบ้างซึ่งก่อนเริ่มเกมหลายคนก็คิดว่าสกอร์ที่ออกมาน่าจะไม่ต่างจากเกมแรกมากนักแต่ปรากฏว่าในครึ่งแรกกลายเป็นออสเตอร์ซุนได้โอกาสขึ้นนำถึง2สกอร์ภายในเวลาแค่2นาที แล้วต้นครึ่งหลังอาร์เซนอลจะตีไข่แตกไล่มาได้แต่สุดท้ายก็ไม่ทันจบเกมเป็นออสเตอร์ซุนที่บุกมาเฉือนอาร์เซนอลคาเอมิเรตสเตเดียม 2-1 อย่างไรก็ตามสกอร์รวม2นัดยังเป็นอาร์เซนอลที่เข้ารอบน็อกเอาท์โดยสกอร์ 4-2 ต่อให้ออสเตอร์ซุนจะพลาดท่าตกรอบแต่การบุกมาเซียวปืนใหญ่ถึงถิ่นแบบที่มีกุนซือ no name เป็นชาวอังกฤษทำให้สื่อเริ่มมีการเล่นข่าวขุดค้นที่มาของ Graham Potter ทันที ปี 2018 หลังไปโดดเด่นที่ลีกสวีเดนพอตเตอร์ก็เริ่มมีทีมในละแวกบ้านยื่นข้อเสนอเข้ามาซึ่งเขาตกลงย้ายไปที่สวอนซีซิตี้ เพียงแค่1ปีที่มาคุมหงขาวพอตเตอร์อาจจะไม่สามารถช่วยทีมเลื่อนชั้นได้แต่อย่างน้อยสวอนซีก็ลอยตัวอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพต่อไป ก่อนที่ฟอร์มจะไปเข้าตาไบรตันและดึงให้ Graham Potter เข้ามาทำงานในพรีเมียร์ลีก กว่า3ฤดูกาลเศษที่พอตเตอร์คุมไบรตันจากทีมที่พยายามหนีตกชั้นกลายเป็นทีมที่คอยขัดขาทีมใหญ่อยู่บ่อยครั้ง เขาได้วางรากฐานจนส่งให้ไบรตันเป็นเสาเข็มที่แข็งแรงและอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกได้อย่างสบายหายห่วง เมื่อเป็นเช่นนั้นชื่อของ Graham Potter ก็ไปเข้าหูสิงห์บลูเชลซีแต่การดึงเข้ามายกก๊วนพร้อมทีมสตาฟโดยที่ยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาและสัญญาที่โคตรยาวถึง5ปี ตอนที่พอตเตอร์ย้ายเข้ามาอย่างสแตมฟอร์ดบริดจ์มันคือช่วงที่เชลซีผู้มีการเปลี่ยนแปลงมากมายตั้งแต่ผู้เล่นไปจนถึงเจ้าของทีม ซึ่งเหตุผลที่เชลซีเลือกดึง Graham Potter เข้ามาเพราะอยากให้กุนซือรายนี้จากการสร้างรากฐานใหม่ให้เหมือนสมัยอยู่ที่ออสเตอร์ซุนและไบรตัน แต่จากที่จะวางระบบกลับกลายเป็นวางระเบิดเพราะเมื่อเขาเข้ามาผลงานของเชลซีก็ออกทะเลไปไกลเรื่อยๆแถมเรื่องของบุคลิกก็ดูกดดันไม่มั่นใจ และสิ่งที่พาให้สาวกสิงห์บลูไม่ชอบกุนซือคนนี้อย่างแรงคือการไม่ออกมาปกป้องลูกทีมเมื่อเกิดปัญหา สุดท้ายสัญญา 5 ปีตัวของ Graham Potter กลับได้โอกาสคุมเชลซีเพียงแค่7เดือนเนื่องจากผลงานที่ห่วยบรม และเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เชลซีจบอยู่ครึ่งล่างของตารางในปีนั้น ในเกือบ2ปีต่อมา Graham Potter ก็ได้ย้ายมาทำงานที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยจะให้เขาเข้ามาพาทีมรอดตกชั้น จึงอยู่ที่เป้าหมายในการหนีตายเขาอาจจะทำได้สำเร็จแต่ผลงานภาพรวมดูจะยังไม่เข้าตามมากนักเพราะทีมมักจะแพ้มากกว่าชนะซึ่งความเลวร้ายมันก็ลากต่อมาถึงฤดูกาลนี้5เกมแรกในพรีเมียร์ลีกพอตเตอร์พาทีมชนะ1แพ้4มี3คะแนนหล่นมาอยู่รองบ๊วยมีหนำซ้ำในเกมลีกคัพเวสต์แฮมก็พลาดท่าแพ้ต่อวูฟตกรอบไปอย่างไว และผลงานที่ดิ่งตัวแดงทำให้เวสต์แฮมและปลด Graham Potter ออกไปและใช้บริการนูโน ชเปโตซานโตเข้ามาแทนที บางครั้งบางทีกุนซืออย่าง Graham Potter อาจจะเหมาะกับทีมที่ไม่กดดันมากนักและให้เวลาเขามากพอเหมือนกับที่ออสเตอร์ซุนรวมถึงไบรตัน ทว่าล่าสุดเส้นทางโค้ชของเขาโดยจะไม่ถูกโฉลกกับทีมจากลอนดอนเหมาะกับที่เชลซีและเวสต์แฮมเขาอุตส่าห์ได้สัญญารวม7ปีครึ่งแต่กลับได้โอกาสคุมทีมแค่เพียง15เดือนก่อนจะถูกไล่ออกไปในเรื่องของผลงาน ทั้งนี้ในอนาคตถ้าทีมใดในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะในลอนดอนต้องการหาโค้ชใหม่และสนใจในตัว Graham Potter บางทีกุนซือวัย50ปีอาจต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ